คือถ้าเป็นที่ไทยเราเนี่ย เมนูนี้ก็คงจะเป็นข้าวกะเพราไข่ดาวอะค่ะทุกคนค่ะ เป็นเมนูข้าวกล่องลำดับต้นๆเลยที่คนญี่ปุ่นเลือกทานนะคะ เป็นถึงสะใภ้ญี่ปุ่นโนหนึ่งนะคะ มีหรือที่จะไม่ทำเมนูนี้ให้สามี
ใน 1 ปีมี 365 วัน อีฉันทำเมนูนี้ไปแล้ว 400 วันค่ะ
ถ้าเป็นที่ไทยใครสั่งกะเพราไข่ดาวอาจจะเป็นเมนูสิ้นคิดสำหรับใครหลายคน แต่สำหรับเมนูนี้ของชาวญี่ปุ่นนะคะ มันไม่สิ้นคิดเลย เพราะว่าสารอาหารครบถ้วนมาก และสำหรับท่านใดที่กำลังจะบอกว่ากล่องข้าวน้อยฆ่าแม่หรือเปล่าคะ มันก็อาจจะฆ่าแม่ได้นะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าไอ้เจ้ากล่องน้อยๆนี่แหละก็คือจุกไม่ไหวเด้อ ก็ต้องขออภัยในความไม่ professional ในการถ่ายคลิปนะคะ อีฉันถ่ายได้แค่นี้จริงๆค่ะ เอาแล้วใดๆตั้งแต่ต้นคลิปดิฉันก็ยังไม่ได้บอกชื่อเมนูนี้อยู่ดี และใช่ค่ะ น้องคือมากุโนอุจิเบนโตะนะคะ ปิดฝาและเปิดใหม่ให้ดูด้วยนะคะ กันข้อสงสัยในการถามว่าอ้าวมันล้นขนาดนี้จะปิดฝาได้ไหมก็คือปิดได้นะคะ เปิดออกมาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย กดติดตามช่องนี้ไว้จะได้ไม่พลาดเมนูถัดไปนะคะ